ความฝันสูงสุด เผยหลักเกณฑ์คัดโอลิมปิก 2028 วอลเลย์บอลหญิงไทยลุ้นหนัก วันที่ 1 ธันวาคม 2566 สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB ได้เผยหลักเกณฑ์การแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิก 2028 ที่ลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกาออกมาแล้ว โดยให้สิทธิ์แค่ 12 ทีมเข้าร่วม และไม่มีการแข่งขันรอบคัดเลือกโอลิมปิก 3 กลุ่ม หลักเกณฑ์มีดังนี้ 1. ทีมเจ้าภาพโอลิมปิก 5 ทีม แชมป์ทวีปทั้ง 5 ทวีป 3 ทีมอันดับ 1 2 3 จากชิงแชมป์โลกปี 2027 3 ทีมอันดับโลกดีที่สุดที่ยังไม่ได้สิทธิ์ ทั้งนี้แฟนลูกยางต่างเสียดายหากกำหนดโควต้าแชมป์ทวีปในปี 2024 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย คงได้ไปโอลิมปิกที่ปารีส แต่บางส่วนก็บอกว่าถ้าใช้กฎนี้จีนกับญี่ปุ่นก็ส่งชุดใหญ่มาแข่งขันแน่นอน ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ